ค่ะ วันนี้เราจะมาถักดอกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เอาไปต่อเป็นเสื้อก็สวย หรือจะถักเป็นชิ้นงานอะไรก็ได้ตามต้องการนะคะ ด้ายวันนี้ก็จะเป็นด้ายซัมเมอร์ของสหศิลป์เส้นเดี่ยวนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ 4 หรือเบอร์ 1.25 mm ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ทำห่วงที่เข็มนะคะ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่ 6 1 2 3 4 5 6 แทงไปที่โซ่ที่ 1 แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมาเลยนะคะ ลอด2ห่วงออกมา ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ พอแถวต่อไปก็โซ่3จะมีความสูงเปรียบเท่ากับพอ1คอนะคะ แล้วก็บวกโซ่ไปอีก3เป็น6แล้วก็ถักพอ1คอ7ครั้งนะคะ รวมโซ่ด้วยเป็น8พอ1คอก็คือ1,001ครั้งแทงลงไปในวงกลม ดึงขึ้นมาปลด2แล้วก็ปลด2เรียกว่าพอ1คอ แล้วก็มีโซ่3ขั้น แล้วก็ถักพอ1คอ ต่อไปนะคะ มีโซ่3ขั้นเรื่อยๆจนได้7ครั้งรวมโซ่ด้วยเป็น8นะคะ อันนี้นับโซ่แล้วก็จะเป็นหลักที่3อันนี้ก็จะเป็นหลักที่3ปลด2ปลด2แล้วก็โซ่3พอ1คอหลักที่4ปลด2ปลด2โซ่3ขั้น พอ1คอหลักที่5โซ่3ขั้น พอ1คอหลักที่6ปลด2ปลด2โซ่3พอ1คอหลักที่7โซ่3พอ1คอหลักที่8 พอได้8หลักแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 พอได้8หลักแล้วก็โซ่3อีกครั้งหนึ่ง มาชนรอบที่โซ่3ที่จุดเริ่มต้นที่เราทำไว้6นะคะ แล้วก็แทงลงไปที่โซ่ที่3แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมาเลย ต่อไปก็เข้าไปที่ช่องที่1นะคะ ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็ถักโซ่4โซ่4จะมีความสูงเท่ากับพอ2คอนะคะ พอ2คอก็คือ 1,200 ครั้ง ดึงขึ้นมาแล้วก็ปลด2ปลด2ปลด2จะทำทั้งหมด2ครั้งนะคะ อีก3ครั้งรวมโซ่ได้เป็น4นะคะ ทำอีก3ครั้งพอ2คอก็คือ 1,200 ครั้ง แทงลงไปในช่องที่1นะคะ ปลด2ปลด2ปลด2นะคะ แล้วก็ 1,200 ครั้ง ครั้งที่ อันนี้นับเป็น2แล้วนะคะ รวมโซ่ด้วย อันนี้ก็ครั้งที่3ก็ปลด2ปลด2ปลด2ต่อไปก็ 1,200 ครั้ง ครั้งที่4ปลด2ปลด2ปลด2นะคะ เรียกว่าพอ2คอนะคะ เสร็จแล้วก็ โซ่5แล้วก็ทุกช่องเลยนะคะ จะถักพอ2คอ4ครั้งนะคะ ทุกช่องเลยก็จะได้8ครั้งนะคะ อันนี้โซ่5แล้วเราก็ถักพอ2คอช่องถัดไป พอ2คอก็คือ 1,200 ครั้ง ดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ปลด2ครั้งที่1พอ2คอ 1,200 ครั้ง ปลด2ปลด2ปลด2ครั้งที่2พอ2คอ 1,200 ครั้ง ปลด2ปลด2ปลด2ครั้งที่3พอ2คอ 1,200 ครั้ง ปลด2ปลด2ปลด2ครั้งที่4ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็โซ่5ก็ทำไปทุกช่องเลยนะคะ พอ2คอทั้งหมด8ครั้งนะคะ ทีนี้เราได้2แล้วเราก็ทำไปอีก6ครั้งทุกช่องเลยนะคะ มีโซ่5ขั้นนะคะ พอทำครบทุกช่องแล้วนะคะ ก็ถักโซ่5แทงไปที่จุดเริ่มต้นตรงโซ่ที่4 ดึงลอดห่วงออกมา เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงออกไป1หลักนะคะ เลื่อนห่วงคือแทงลงไปแล้วก็ดึงลอดห่วงออกมานะคะ แล้วก็จะมี4เส้นนะคะ อันนี้4หลักแล้วก็แทงลงไปที่ กึ่งกลางนะคะ แทงระหว่าง2หลักข้างละ2หลักก็ คอทอ1ครั้ง เสร็จแล้วก็เข้าไปในช่องถัดไปนะคะ ทำพอ1คอ5ครั้ง พอ1คอก็คือ1,001ครั้ง ดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ครั้งที่1 1,001ครั้ง พอ1คอนะคะ1,001ครั้งปลด2ปลด2ครั้งที่2แล้วก็1,001ครั้งปลด2ปลด2ครั้งที่3 1,001ครั้งปลด2ปลด2ครั้งที่4 1,001ครั้งปลด2ปลด2ครั้งที่5เรียกว่าพอ1คอนะคะ แต่แล้วก็โซ่3แล้วก็ในช่องเดิมก็ทำพอ1คออีก5ครั้งนะคะ1 2 3 4 5พอครบ5ครั้งก็แทงลงไประหว่าง2หลักนะคะ มี4หลักแทงตรงกึ่งกลาง แทงลงไปแล้วก็ถักคอทอหรือตัว X นะคะ1ครั้ง และช่องต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ถักพอ1คอ5ครั้ง 1 2 3 4 5 แล้วก็โซ่3แล้วก็ถักพอ1คอลงช่องเดิมอีก5ครั้ง 1 2 3 4 5 แล้วก็แทงลงไปที่2หลักนะคะ แทงกึ่งกลาง4หลักเนี่ย ก็ข้างละ2หลัก แล้วก็คอทอหรือตัว X 1ครั้ง ก็ทุกช่องก็จะทำเหมือนกันหมดนะคะ แบบนี้ทำรอบเลยนะคะ ก็จะได้8กลีบ นี่1กลีบ2กลีบนะคะ ก็ทำอีก6กลีบนะคะ ทำให้รอบเลยค่ะ มาถึงกลีบสุดท้ายนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ คือแทงลงไปในตรง2หลัก ไม่แทงตรง2หลักนะคะ แทงข้างบน ตัวคอทอหรือตัว X ข้างบนนะคะ แทงลงไปนะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ เลื่อนห่วงไป5หลักนะคะ หลักที่1แทงลงไปแล้วก็ดึง ลอดออกมาเลย หลักที่2หลักที่3หลักที่4ลอดห่วงไปหลักที่5แล้วก็เข้าไปในช่องโซ่ก็ดึงลอดห่วงออกมาอีก1ครั้ง ต่อไปก็โซ่3โซ่3แล้วก็ถักพอ1คอพัน1ครั้งดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ถักทั้งหมด2ครั้งรวมโซ่ด้วยเป็น3พอได้3ครั้งเสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ถักพอ1คอลงในช่องเดิมอีก3ครั้ง1 2 3เสร็จแล้วก็โซ่8ก็ไปคอทอที่ช่องโซ่3ถัดไป โซ่3ถัดไปเนี่ยนะคะ คอทอ1ครั้ง แล้วก็โซ่8โซ่8แล้วก็ ในช่องโซ่3ถัดไปก็ถักพอ1คอ3ครั้ง แล้วก็โซ่3แล้วก็ถักพอ1คออีก3ครั้งในช่องเดิม 1 2 3แล้วก็โซ่8คอทอลงไปในช่องโซ่3ถัดไป แล้วก็โซ่8ก็มาที่ช่องนี้ก็ถักพอ1คอ3ครั้งแบบตรงนี้นะคะ ถักสลับกันนะคะ ถักตรงนี้แล้วถักโซ่มาลงตรงนี้แล้วก็ถัก โซ่มาทำพอ1คอ3ครั้งโซ่3พอ1คอ3ครั้งแบบนี้ทำจนรอบเลยนะคะ พอถักไปรอบแล้วนะคะก็จะมาชนรอบ ก็ถักโซ่8โซ่8แล้วก็ไปแทงตรงโซ่3ที่เราถักพอ1คอ3หลักนะคะแทงลงไปที่โซ่3จุดเริ่มต้น ดึงลอดห่วงออกมา แต่แล้วก็แถวต่อไปก็โซ่3แล้วก็ถักพอ1คออีก2หลักถัดไป ก็จะมีพอ1คอทั้งหมด3หลักแล้วนะคะ ในช่องโซ่ก็จะถักพอ1คออีก2ครั้ง รวมเป็น5หลัก แล้วก็โซ่3แล้วก็ถักพอ1คอลงไปในช่องโซ่เดิมอีก2หลัก
แต่ยังไงผมก็เอาอยู่ เพราะผมจัดการผมด้วย
แล้วก็ถักพอ1คออีก3หลักถัดไป
จนเป็น Revive แชมพูและโทนิกที่จัดการผมให้ขาดหลุดร่วงอย่างครบวงจรใน2 step แค่สระและฉีดก็ลดผมขาวร่วงที่ต้นเหตุกระตุ้นผมเกิดใหม่ เสริมผมเดิมให้แข็งแรง ด้วยเทคโนโลยี nano hair guard อนุภาคขนาดเล็กซึมลึกไปถึงหนังศีรษะเอกสิทธิ์เฉพาะ Revive
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ที่ได้รางวัลนวัตกรรมดูแลเส้นผมระดับนานาชาติ
เสร็จแล้วก็โซ่5คอทอลงไปบนโซ่8ด้านล่าง แล้วก็โซ่5คอทอหรือ X ลงไประหว่างโซ่8สองข้างนี่นะคะ แทงลงไป บนตัว X ที่อยู่ข้างล่างเลยนะคะ ก็ถักตัว X หรือคอทอลงไป1ครั้งนี่นะคะ แล้วก็โซ่5คอทอลงบนช่องโซ่8 1ครั้ง แล้วก็โซ่5ก็มาที่3หลักนี่นะคะ ก็ถักพอ1คอไป3หลัก แล้วในช่องโซ่ก็ถักพอ1คออีก2หลัก แล้วก็โซ่3แล้วก็ถักพอ1คอในช่องโซ่อีก2หลักช่องเดิม แล้วก็ถักพอ1คอต่อไปอีก3หลัก ต่อไปก็จะเป็นโซ่5นะคะ มาที่โซ่8เนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนตัวนี้นะคะ ถักเหมือนกันรอบเลยนะคะ สลับกัน ถักพอ1คอ ถักโซ่ ถักพอ1คอ ถักโซ่ สลับกันไปจนรอบเลยนะคะ เราถักมารอบแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเราก็ถักโซ่5มาชนรอบกับตรงโซ่3ที่จุดเริ่มต้น 1 2 3 โซ่ที่3แทงลงไป แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงไป1หลักนะคะ เลื่อนห่วงไป1หลัก 2หลัก เลื่อนห่วงไป2หลักนะคะ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่3แล้วก็ถักพอ1คออีก2หลักถัดไปนะคะ ก็หลักที่1หลักที่2รวมโซ่ด้วยก็จะเป็น3หลัก แล้วก็ในช่องโซ่ก็ถักพอ1คออีก2หลัก เสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ถักพอ1คอในช่องโซ่ช่องเดิมอีก2หลัก แล้วก็ถักพอ1คอต่อไปอีก3หลัก 1 2 3ก็จะมีข้างละ5หลัก ข้างละ5หลักนะคะ2ข้างนะคะ ต่อไปก็โซ่5คอทอลงในช่องโซ่5ข้างล่าง แล้วก็โซ่5คอทอลงโซ่5ช่องถัดไป ก็จะโซ่5ไปคอทอไปทุกช่องเลยนะคะ โซ่5คอทอช่องถัดไป แล้วก็โซ่5คอทอช่องถัดไป แล้วก็โซ่5ถักพอ1คอเว้นไป2หลักนะคะ หลักที่1หลักที่2ไม่ทำ ทำหลักที่3ก็ถักพอ1คอต่อไปอีก2หลัก รวมเป็น3หลักนะคะ1 2 3ได้3หลักแล้วนะคะ แล้วก็ในช่องโซ่เราก็ถักอีก2หลัก ก็จะรวมเป็น5แล้วก็โซ่3พอ1คอลงในช่องโซ่เดิมอีก2หลัก แล้วก็ถักพอ1คอต่อไปอีก3หลัก 1 2 3ก็จะรวมเป็น5หลักเหมือนกันนะคะ เนี่ยก็จะได้อย่างเงี้ย แล้วก็ถักโซ่5ไปเรื่อยๆแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ก็มาถักแบบนี้นะคะ ถักเหมือนกันวนรอบไปเลยนะคะ มาถึงช่วงที่จะชนรอบนะคะ <coughs> ก็ถักโซ่5 <coughs> ไปตรงโซ่3ที่จุดเริ่มต้น ดึงลอดห่วงออกมา นี่นะคะ แถวต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ คือลอดห่วงไปอีก2หลัก หลักที่1หลักที่2 <coughs> แล้วก็ขึ้นต้นโซ่3แล้วก็ถักพอ1คอหลักถัดไปอีก2หลัก ก็จะรวมเป็น3หลัก รวมโซ่ด้วยเป็น3หลัก และในช่องโซ่ก็ถักพอ1คออีก2หลัก แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ของลายนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่3แล้วก็ถักพอ1คอลงในช่องโซ่เดิมอีก2หลัก แล้วก็หลักถัดไปอีก3หลัก ก็จะเป็น5หลักเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็โซ่5คอทอลงในช่องโซ่ถัดไป ก็คอทอช่องโซ่5คอทอไปทุกช่องเลยค่ะ โซ่5แล้วคอทอไปตามช่องเลย พอมาถึงช่องสุดท้ายก็โซ่5แล้วก็เว้นไป2หลักลงหลักที่3ถักพอ1คอให้ได้3หลัก 1 2 3แล้วก็คอทอลงไปในช่องโซ่อีก2ครั้ง ก็จะรวมเป็น5หลักนะคะ แล้วก็ถักโซ่3คอ1คออีก2หลักลงในช่องโซ่เดิม แล้วก็คอ1คอต่อไปอีก3หลัก แล้วก็โซ่5คอทอไปตามช่องได้เลยนะคะก็จะทำเหมือนกันหมดนะคะจนชนรอบก็จะเสร็จ1ดอกแบบนี้นะคะ อันนี้พอเราจะเชื่อมต่อ แล้ว กับอีกดอกหนึ่งนะคะ เราก็ถักให้ถึงมุม เราก็ถักให้ถึงมุมนะคะก็คือพอ1คอ3หลักก่อนนะคะ แล้วก็ลงในช่องโซ่อีก2ครั้งพอ1คอนะคะอีก2ครั้ง2หลัก แล้วตอนนี้ ตรงมุมเราจะถักโซ่3พอจะเชื่อมต่อเราก็ถักแค่โซ่1แล้วเอาชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาหันหลังชนกัน เกี่ยวไปที่มุมของชิ้นหลังนะคะคอทอ1ครั้ง โซ่1แล้วกลับมาที่ชิ้นหน้า ก็มาถักพอ1คอ2หลักลงในช่องโซ่เดิม แล้วก็พอ1คอต่อไปอีก3หลัก พอเราถักได้เสร็จแล้วตอนนี้ จากโซ่5เราก็ทำแค่โซ่2แล้วก็ไปเกี่ยวชิ้นหลัง ที่ช่องโซ่5ถัดไปของชิ้นหลัง แล้วก็โซ่2กลับมาที่ชิ้นหน้ามาเกี่ยวที่ช่องโซ่5ของชิ้นหน้า แล้วก็โซ่2ไปเกี่ยวที่ช่องโซ่5ของชิ้นหลัง โซ่2เกี่ยวสลับกันไปนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ใช้โซ่2จะเกี่ยวชิ้นหลังก็คอทอ1ครั้งแล้วก็โซ่2แล้วกลับมาที่ชิ้นหน้าคอทอ1ครั้ง แล้วก็โซ่2กลับไปที่ชิ้นหลังคอทอ1ครั้งแล้วก็โซ่2แล้วมาที่ชิ้นหน้าคอทอ1ครั้งแล้วก็โซ่2ไปที่ชิ้นหลัง คอทอที่ช่องโซ่5แล้วก็โซ่2คอทอที่ชิ้นหน้า แล้วก็โซ่2ไปคอทอที่ชิ้นหลังช่องสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็มาโซ่2ก็มาถักเว้นไป2หลักลงหลักที่3ก็ถักพอ1คอ3หลัก1 2 3แล้วก็ในช่องโซ่ อีก2ครั้งรวมเป็น5แต่แล้วก็โซ่1ก็ไปเกี่ยวกับชิ้นหลังตรงมุมของชิ้นหลัง พอทอ1ครั้งโซ่1แล้วก็กลับมาที่ชิ้นหน้ามาถักที่ช่องโซ่นะคะพอ1คออีก2ครั้งช่องโซ่เดิม แล้วก็ถักพอ1คอไปอีก3หลัก หลักถัดไปนะคะ แต่แล้วพอเราไม่ได้เกี่ยวแล้วนะคะเราก็ถักโซ่5ตามปกติ ก็เกี่ยวไปทุกช่องเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อสองชิ้นนะคะเราก็ถักโซ่5ไปตลอด จนมาชนรอบตรงนี้นะคะก็โซ่5ก็ไปแทงตรงโซ่ที่3ที่จุดเริ่มต้นนี่นะคะตรงโซ่ที่3ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็ล็อกด้วยโซ่1แล้วก็ตัดเชือกได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ งานก็จะออกมาเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะต่อกันเอาไปรีดสักหน่อยนะคะจะได้สวย งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของ Jim Handmade เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ